แล้วที่ยิ่งน่าตกใจไปมากกว่านั้น คือตอนเอ็กซเรย์นะฮะตอนเอ็กซเรย์อีตัวดำไอตัวดำอะฮะตัวใหญ่ตัวดำชื่อขวัญ มีแม็กอยู่ในท้อง ลูกแม็กอะที่เป็นเหล็กอะฮะลูกแม็กอยู่ในท้องมีประมาณ20กว่า อัน คือเป็นกระจุกเลย คือจุดเริ่มต้นที่บูมนะคะได้ เห็นน้องข่าวน้องก็คือว่ามีแฟนเพจของบูมอะค่ะคือ inbox มาหาบูมอะเยอะมากเยอะไม่เท่าไหร่ยังแท็กมาหาบูมเยอะมากและทีนี้ด้วยความที่บูมอะก็คือเปิดอ่านพอเปิดอ่านเสร็จปุ๊บก็คือด้วยความที่ เราเห็นข่าวแบบเนี้ยบูมก็รู้สึกว่ามันคล้ายๆเคสกรณีเดียวกับน้องแป๊บซี่อะค่ะที่บูมได้ไปช่วยเหลือมาอะไรอย่างนี้บูมก็เลยรีบติดต่อต้นโพสต์ไปเลยเพื่อจะ อยากรู้ข้อมูลว่าเป็นข่าวเก่าหรือข่าวใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอบูมติดต่อต้นโพสต์ไปเสร็จปุ๊บทีเนี้ย ต้นโพสต์ก็บอกว่าเป็นข่าวใหม่เพิ่งเห็นจะๆเลย ว่าเขาอะตอนที่เอาน้องไปขอทานนะคะคือเขาไม่ได้ให้ข้าวให้น้ำด้วยอะค่ะคือตัวเนี้ยไม่ได้กินข้าวกินน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
เหมือนทำให้น้องแบบว่าน่าสงสารที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทำให้น้องดูน่าสงสารที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือด้วยความที่บูมอ่ะเป็นคนที่ใช้คำว่าบูมไม่ใช่มูลนิธินะคะบูมไม่ใช่มูลนิธิบูมไม่ใช่ รับน้องหมามาเพื่อแสวงหาผลกำไรในการรับบริจาคอะไรใดๆก็ช่างนะคะแต่บูมคือคนที่เป็นคนหนึ่งที่รักน้องหมาคนหนึ่งแล้วบูมก็พอเห็นข่าวแบบนี้ปุ๊บมันรู้สึกสลดใจบูมก็รีบหาข้อมูลเลยต้นโพสเลยว่าพี่เนี่ยว่า น้องตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้ว น้องทำแบบนี้มานานหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะบูมก็เลยได้ต้นโพสต์มาเขาก็เล่าให้บูมฟังว่าเขาอ่ะเคยไปติดต่อแล้วไปติดต่อหมายถึงว่าติดต่อหมายถึงว่าไปเจรจาแล้วแต่ป้าที่นำน้องหมามาขอทานนะคะด่าเขากลับมาเขาก็เลยแบบว่าเหมือนไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ได้แค่โพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าบูมจะติดต่อเขาไป
อืม
แล้วพอบูมด้วยความที่บูมเป็นสายบูไงพี่บูมเป็นสายบูพอบูมรู้ข่าวปุ๊บ วันรุ่งขึ้นบูมขับรถไปที่จังหวัดสระบุรีเลยเพื่อจะไปตามหาเคสนี้แล้วบูมก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพจหมาวัดสาธุเนี่ยเขาเป็นคนที่ดำเนินการช่วยบูมตั้งแต่แรกเลยช่วยบูมตั้งแต่แรกเลยคือเขาอะฮะคือเขาไป survey ให้ก่อนเพราะว่าเจ้า ป้าคนนี้เขาไม่ได้ขอทานแค่ตลาดนัดตลาดนัดเดียวคือเขาไปหลายตลาดนัดมากไม่ใช่แค่จังหวัดสระบุรีเขาไปอยุธยาเขาไปลพบุรีคือจังหวัดใกล้เคียงของสระบุรีคือป้าเขาไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบูมก็ต้องไป ตลาดที่มันตรงวันที่เขาแบบเอาไปอะไรอย่างเงี้ยเหตุการณ์คือป้าเขาไหวตัวทัน บูมยังไม่ทันลงจากรถเลยนะบูมเห็นว่าป้ากำลังวิ่งหนีละกำลังวิ่งหนีมาวิ่งวิ่งหนีมาพอหลังจากที่บูมเห็นปุ๊บบูมลงจากรถเลยลงจากรถเสร็จปุ๊บเดี๋ยวบูมวิ่งตามเขาเลยวิ่งตามคือตอนนั้นแค่อยากจะไปเจรจาก่อนแต่ก่อนที่บูมจะไปนะฮะบูมโทรหาตำรวจก่อนแล้วเพราะบูมก็กลัวเป็นกลายเป็นไปลักทรัพย์หรือว่าอะไรก็คือบูมอยากจะทำให้มันถูกต้องที่สุดอะไรเงี้ยบูมโทรหาตำรวจตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะจัดร้อยเวรมาให้แต่ทีเนี้ยด้วยความที่บูมมาถึงปุ๊บเนี่ยมันชุลมุนวุ่นวายมากค่ะมันชุลมุนวุ่นวายมากบูมโทรหาพี่ตำรวจพี่ตำรวจก็คงยุ่งอยู่ก็ไม่ได้รับสายบูมอะไรอย่างเงี้ยบูมก็เลยแบบต้องรีบจัดการเองมันเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้ามากถ้าบูมปล่อยเขาไปเนี่ยบูมไม่รู้ว่าบูมจะเจอเขาอีกหรือเปล่าแต่คือตอนนั้นอ่ะป้าเขาไม่ได้สนใจหมาเลยนะฮะพอป้าเห็นบูมวิ่งตามบูมป้าเขาวิ่งหนีเลยแล้วก็ปล่อยหมาเลยแล้วด้วยความที่หมาตอนนั้นหมาก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยหมาตกใจบูมก็
อืม
รีบรับน้องก่อนรีบดูน้องก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอบูมดูน้องเสร็จปุ๊บเนี่ยบูมก็รีบพาน้องมาเช็คสุขภาพ แล้วที่ยิ่งน่าตกใจไปมากกว่านั้นคือตอนเอ็กซเรย์นะฮะตอนเอ็กซเรย์อีตัวดำไอตัวดำมาให้ตัวใหญ่ตัวดำชื่อขวัญ มีแม็กอยู่ในท้องลูกแม็กที่เป็นเหล็กอะค่ะลูกแม็กอยู่ในท้องมีประมาณ20กว่า อัน คือเป็นกระจุกเลยกระจุกข้างบนข้างล่างคือมันเป็นผลเอ็กซเรย์ค่ะมันเป็นผลเอ็กซเรย์
อืม
ลูกแม็กอยู่ในท้อง บูมก็เลยถามพี่หมอว่าจะมีวิธีการแก้ยังไงพี่หมอก็เลยให้บูมเป็นการเอายาขับก่อนให้กินยาขับก่อนขับออกมาก่อนถ้าสมมุติมันขับไม่ได้จริงๆก็ต้องผ่าตัดแต่ตัวเล็กก็เป็นตัวเล็กอะค่ะก็เป็นญาติในเส้นเลือดเป็นโรคลำไส้อะไรเงี้ยตัวเล็กก็เป็นโรคลำไส้เหมือนกันอะไรอย่างนี้ก็ทั้งสองตัวก็มีโรคประจำตัวแต่ว่าที่เป็นห่วงคือตัวใหญ่เลยเพราะว่าเขากินแม็กเข้าไปอะเขากินแม็กเข้าไป
อืม
ใช่มีผลเอ็กซเรย์เป็นลูกแม็กเลยเป็นลูกแม็กชัดเจนมาก ตกใจ บูมงงมากว่าลูกแม็กไปอยู่ในท้องได้ยังไงคือบูมงงเลยว่าลูกแม็กไปอยู่ในท้องได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกพี่หมอว่า ขอให้ ช่วยให้ได้เร็วที่สุดพี่หมอก็บอกว่าให้บูมเอากลับมาดูแลก่อนก็คือถ้าสมมติผ่านไปประมาณ 3-5 วัน เดี๋ยวกลับมาเอ็กซเรย์อีกรอบแต่ถ้าเอ็กซเรย์รอบนี้แม็กมันไม่หลุดออกมาตามอุจจาระอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำการผ่าตัด
ณตอนนี้สภาพจิตใจของน้องหมาสองตัวนี่เริ่มคุ้นเคยกับเราหรือยัง
Happy แล้วงงมากคุ้นเคยเร็วมากซึ่งเป็นการคุ้นเคยที่บูมต้องบอกก่อนว่าการที่น้องหมาเนี่ยแป๊บซี่ก็เหมือนกันแป๊บซี่ก็คุ้นเคยกับบูมเร็วมากหมาที่โดนบังคับขอทานมาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความที่ระแวงสองคือเหมือนเขากลัวโดนตีตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขากลัวโดนตีตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแววตาเขาจะดูซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาอยู่กับบูมปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีความที่แบบไม่ระแวงละเหมือนปลดล็อกตัวเองละเหมือนปลดล็อกตัวเองแล้วก็ชิลตอนนี้ก็คือชิลอะไรอย่างเงี้ยแล้วบูมก็เลยต้อง
อืม
ใช้คำว่าต้องดูแลเขาเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าหนึ่งคือพอบูมเอากลับมาบ้านแล้วบูมเลี้ยงหมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยบูมเลี้ยงหมาอยู่แล้วบูมก็ไม่รู้ว่าเขาจะ กังวลไหมจะเครียดไหมเวลาอยู่กับหมาบูมที่บูมเลี้ยงอยู่แล้ว2ตัวอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงปุ๊บก็คือ ก็ เล่นเล่นกันคือหมายถึงว่าดมเล่นกันแต่ว่าบูมยังไม่ได้ปล่อยให้เขามาอยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าเขายังมีการในเรื่องของเห็บหมัดอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เห็บหมัดเยอะมากเห็บหมัดอ่ะ หมัดตัวเท่านิ้วก้อยอ่ะเนี่ยหมัดตัวเท่านิ้วก้อยอ่ะ คือเยอะมากแล้วด้วยความที่ตัวสีขาวอะค่ะเขาเป็นเหมือนไม่ใช่หมาไทยเป็นหมาพันธุ์ผสมด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ เห็บหมัดค่อนข้างที่จะตัวใหญ่มากขนเขาหนาไปแล้วขนเป็นสังกะตังอะไรอย่างเงี้ยขนเขาเป็นสังกะตัง มันก็เลยทำให้แบบว่าค่อนข้างที่จะดูแลยากมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทางฝั่งของคุณป้าได้มีการติดต่อกลับมาหาเราบ้างไหม
โทรกลับมาเพราะว่าบูมอ่ะเป็นคนเอาเบอร์โทรศัพท์ของบูมอ่ะให้กับทาง คนที่เขาบอกว่าอยู่ข้างบ้านของคุณป้าบูมก็เลยบอกให้เขาอ่ะ เอาเบอร์บูมไปแล้วก็ถ้ามีอะไรให้โทรหาบูมคือตอนนั้นบูมก็คุยกับเขาแล้วบูมก็อธิบายให้เขาฟังว่าการที่ป้าทำแบบนี้มันเป็นการทารุณกรรมสัตว์นะถ้าป้าทำแบบนี้มันผิดกฎหมายมันเป็นผิดกฎหมายการคุ้มครองพรบสัตว์อะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนแบบเขาก็รับฟังแล้วบูมก็บอกว่าถ้าป้าทำแบบนี้อีกอ่ะป้าจะโดนจับติดคุกเลยนะที่สำคัญอ่ะถ้าป้ามีความพร้อมบูมบอกเขาไปเลยนะคะว่าถ้าสมมติป้ามีความพร้อมในการที่ป้าบอกว่าป้าอยากจะเอาหมาคืนบูมยินดีที่จะให้คืนแต่ป้าต้องแสดงศักยภาพให้บูมเห็นด้วยว่าป้ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน คือถ้าเขาพร้อมบูมยินดีจะคืนให้แต่ถ้าไม่พร้อมอ่ะเดี๋ยวบูมจะขอดูแลและบูมจะหาบ้านให้เขาแล้วบูมก็พูดไปถึงเรื่องที่แบบว่าถ้าสมมติป้าทำแบบนี้อีกถ้าสมมติป้าไม่ได้จบแค่หมา2ตัวนี้ที่บูมเอามาเนี่ยแล้วป้ายังไปหาหมาตัวอื่นมาอีกอ่ะป้าจะโดนจับดำเนินคดี ทางกฎหมายแบบว่าติดคุกด้วยโดนปรับด้วยอะไรเงี้ยพอบูมพูดในเรื่องของกฎหมายขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ใยดีน้องหมาเลยเขารีบตัดสายเลย
อืม
เขาตัดสายทันใดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบูมก็รู้สึกว่าโอเคก็คือว่าเหมือนเขาก็คงมาถามแบบว่าจะมีเปอร์เซ็นต์ได้คืนไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่บูมก็อธิบายให้เขาฟังว่าถ้าเขาพร้อมที่จะดูแลจริงๆแล้วเขาก็ สามารถมารับได้นะบูมยินดีให้บูมสามารถพาไปอาบน้ำตัดขนแล้วก็ให้อาหารเม็ดไปด้วยถ้าสมมติป้ามีความพร้อมจริงๆอย่างเงี้ยแต่พอบูมพูดในเรื่องของความพร้อมบูมพูดในเรื่องของการที่ป้าเอาน้องมาทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็พอฟังแล้วเขาก็สตันแล้วเขาก็รีบตัดสายบูมไปเลยอย่างเงี้ยค่ะสรุปแล้วเนี่ยป้าคนนี้เหมือนเขาอ่ะเคยโดนจับมาแล้วนะเคยโดนจับมาแล้วหนึ่งรอบแต่ว่าเขาก็ยังกลับออกมาทำอีกแล้วเสร็จปุ๊บทีเนี้ยเขาก็เหมือนมีน้องหมาเนี่ยหลายตัวด้วยนะมีน้องหมาหลายตัวแต่น้องหมาหลายตัวเนี่ยก็คือเหมือนตายไปแล้วเหมือนตายไปแล้วก็เหลือแค่2ตัวนี้อะไรเงี้ยค่ะเหลือแค่2ตัวนี้แล้วเหมือนไม่มีใครมาทำอะไรเขาจริงๆจังๆอะค่ะเหมือนไม่มีใครไปแบบว่าไปห้ามเขาหรือว่าไปแบบเอากฎหมายในเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์เนี่ยไปให้เขารู้แบบจริงจังอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ป้าเขาย่ามใจ
อืม อืม
มันทำให้ป้าเขาย่ามใจคือต้องบอกก่อนนะคะวิธีการขอทานของป้าคนนี้เขาทำทุกวิถีทางให้หมาดูป่วยที่สุด
อ
ให้หืมาดู
ม
สกปรกที่สุดให้หมาดูน่าสงสารที่สุด นะฮะคือเหมือนให้อดข้าวอดน้ำ แต่ไอเรื่องหยอดยาบูมให้พี่หมอเช็คแล้วพี่หมอบอกว่า น่าจะเป็นการที่น้องโดนกดดันมากกว่าหมายถึงว่าโดนกดดันแบบถ้าไม่ทำไม่ให้กินข้าวนะถ้าไม่ทำจะโดนตีนะอะไรเงี้ยมากกว่าทำให้น้องเนี่ยมีความหวาดระแวงแล้วก็น่ากลัวมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืมหลังจากนี้เราจะเลี้ยงน้องต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาบ้านให้น้องได้ถูกไหม
บูมจะเลี้ยงน้องไปเรื่อยๆจนกว่าบูมจะหาบ้านที่ดีให้น้องได้เพราะว่าการที่ เรารู้ background ของเขามาค่ะเป็นหมาที่โดนขอทานมา ทั้งชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยการที่มีบ้านหลังจากนี้ไปบูมก็ขอเป็นคนสแกนบ้านแล้วก็สกรีนบ้านให้เองแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าบูมเนี่ยมีทีมผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือบูมมีทางมูลนิธิ The Voice ฮะของพี่เกศชลดาเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ให้ข้อมูลใช้คำว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการ adapt บ้าน พี่เกศก็ให้เป็นแพลตฟอร์มมาเลยว่าต้องเซ็นสัญญาแบบนี้นะต้องเอาบัตรประชาชนมาอย่างนี้นะต้องรู้ว่าเขาทำงานอะไรบ้านอยู่ไหนอยู่บ้านเช่าหรือว่าอยู่บ้านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะละเอียดบูมก็ใช้คำว่าค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลยค่ะการที่ใครจะ adapt บ้านน้องหมาจากบูมต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตั้งแต่เราเปิดเพจมาจากน้องหมูทะจนถึงวันนี้มีคนส่งข้อมูลให้เข้าไปช่วยเหลือน้องหมามากมายแค่ไหน
มากกว่า หมื่นเคส
แล้วเราใช้การเลือกยังไงว่าฉันจะไปช่วยเคสนี้ไปช่วยเคสนี้
แต่ การที่เปิดเพจเทยกระถามาเนี่ยบูมไม่ได้เปิดเป็นมูลนิธินะคะบูมไม่ได้ มาเปิดรับบริจาคหรือเรี่ยไรอะไรเลยนะคะเป็นเพจหนึ่งที่ ลงความน่ารักของน้องหมาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพจหนึ่งที่ เห็นความดัดจริตของลูกสาวตัวเองความน่ารักของลูกสาวตัวเองก็ลงไปอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยทำให้มีแฟนคลับค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆคือตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 460,000 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ติดตามเพจอะไรอย่างเงี้ยแต่การสแกนเคสของบูมเนี่ยส่วนใหญ่จริงๆบูมจะสแกนจากเหตุการณ์ซึ่งหน้ามากกว่าคือบูมพูดชัดเจนมากๆแล้วค่ะว่าบูมเนี่ยไม่สามารถรับได้ทุกเคสแต่การที่ไม่สามารถรับได้ทุกเคสของบูมเนี่ยบูมจะเป็นการช่วยแบบไม่ได้เอามาโพสในเพจว่าบูมช่วยนะเช่นในกรณีหมาโดนรถชนบูมก็จะแอบโอนเงินส่วนตัวไปนะคะก็โอนไปในสิโอนไปเท่าที่ตัวเองทำได้คือไม่ได้โอนแบบเป็นหมื่นเป็นแสนแบบโอเวอร์นะคะก็โอนไปในจำนวนที่รู้สึกว่าตัวเองไหวและไม่เดือดร้อนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมาโดนรถชนแมวโดนรถชนหรือแมวโดนทำร้ายที่เขาแบบเปิดรับบริจาคแล้วเขาส่งมาขอความช่วยเหลือบูมก็จะช่วยเป็นตัวจำนวนเงินไปซะมากกว่าแต่จะไม่ได้เป็นการที่จะลงไปรับเคสเหมือนเป๊ปซี่เหมือนกรณีเนี้ยมันเป็นเคสที่เหมือนแบบว่า
อืม หนักหนาจริง
มันหนักแล้วก็รู้สึกว่าแต่มันไม่หนักเกินความสามารถเราใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่ามันหนักแต่มันไม่หนักเกินความสามารถเราเหมือนการที่เอาน้องหมามาขอทานเนี่ยมันเป็นการทารุณกรรมสัตว์แบบหนึ่งที่หนึ่งคือต้องบอกก่อนอากาศบ้านเราตอนนี้ร้อนมากแล้วก็เหมือนเอาน้องมาอดอาหารอดข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันสะเทือนใจของคนรักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยบูมยังพูดเลยนะคะบูมยังบอกเลยว่าถ้าใครที่
ๆอืม
รู้สึกว่าน้องหมาตัวเองมีความสามารถพิเศษเช่น ปั่นจักรยานได้มันมีในกรณีที่เอาน้องหมามาปั่นจักรยานมีเอาน้องหมามาแบบว่าโชว์น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเปิดหมวกช่วยนายทำมาหากินแบบนั้นอ่ะมันยังดูน่ารักกว่าการที่เอาน้องหมามาทรมานเพื่อจะเรียกร้องเรียกความสงสารให้กับคนเดินผ่านไปผ่านมากับรับบริจาคอะไรเงี้ยถ้าเป็นในกรณีเนี้ยบูมไม่สนับสนุนเลยค่ะทุกวันนี้บูมอ่ะ เวลาเห็นหมาข้างถนนนะบูมอ่ะพกอาหารหมาติดหลังรถไว้นะคะเพราะว่า พอเห็นหมาที่ไหนเนี่ยบูมจะใจอ่อนแล้วบูมก็เลยจะเทอาหารหมาให้เขาใช่เทอาหารหมาให้เขาคือทำเท่าที่ตัวเองไหวทำเท่าที่ตัวเองไม่เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การที่บูมเอาอาหารหมาไปให้เขาอ่ะมันก็ทำให้เขาอิ่มท้องไปวันหนึ่งอะไรอย่างงี้ชีวิตของหมาจรจัดจริงๆอ่ะมันน่าสงสารมากหมาจรจัดเขาไม่ต้องการอะไรเลยจริงๆอ่ะเขาต้องการแค่อยู่ท้องอิ่มท้องในแต่ละมื้อไปเพราะว่าตอนที่บูมเอาหมูทะมาช่วงแรกเลยนะว่าบูมเอาหมูทะมาเลี้ยงที่บ้านบูมก็ให้อาหารหมูทะหมูทะกินแค่ครึ่งเดียวแล้วอีกครึ่งนึงคาบแล้วเอาไปซ่อน บูมก็เลยแบบว่าบูมก็เลยมีความข้องใจว่า
อืม
ทำไมถึงทำแบบนั้นก็เลยโทรถามเพื่อนที่เขาเลี้ยงหมาเพื่อนบอกบูมว่าจริงๆหมาจรจัดเนี่ยเขาไม่ขออะไรเลยเขาขอแค่ข้าวคือถ้าสมมุติหมาจรจัดอะทำตัวไม่น่ารักนะแม่ไม่ได้กินข้าวนะหมาจรจัดดุไม่ได้กินข้าวหมาจรจัดอ้อนไม่เป็นไม่ได้กินข้าว หมาจรจัดขอแค่ข้าวกินเท่านั้นเลยนอนตรงไหนเขาก็นอนได้อะไรอย่างเงี้ยคือชีวิตหมาจรจัดน่าสงสารมากบูมก็เลยแบบว่า ลงมือช่วยเกี่ยวกับหมาจรจัดค่อนข้างที่จะเยอะคือฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ทำอยู่ที่เอาน้องหมา มาทารุณกรรมสัตว์นะคะมาเช่นมาขอทานหรือมาเดินเรี่ยรายนะคะ ถ้าคุณ ยังทำพฤติกรรมนี้อยู่นะคะหนึ่งคือคุณควรรู้แก่ใจว่ามันผิดศีลธรรมมันคือผิดศีลธรรมมันเป็นการทารุณกรรมน้องเขานะคะแล้วก็ตอนนี้มันมีพรบคุ้มครองสัตว์ตรงนี้ออกมาถ้าคุณ หารายได้เรี่ยรายจากการเอาน้องหมามาทรมานนะคะก็คือผิดกฎหมายสามารถดำเนินการตามคดีได้
ถ้าสมมุติว่ามีคนอยากจะขอรับเลี้ยงน้องหมาสองตัวนี้เขาจะติดต่อกับบูมได้ยังไงบ้าง
คือสามารถ inbox มาได้เลยนะคะที่เพจเทยกะทะแต่ทีนี้การที่จะมาติดต่อรับเลี้ยงเนี่ยทุกเคสเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบูมช่วยน้องแมวมาล่าสุดบูมก็ไปช่วยน้องแมวที่ว่าติดอยู่ที่อพาร์ตเมนต์มาค่ะที่ว่าเจ้าของหนีไปแล้วก็ทิ้งน้องไว้ในอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะบูมก็ไปช่วยมาอันนั้นบูมก็ส่งต่อบ้านให้คือต้องทำตามเงื่อนไขที่ว่าบูมวางไว้การที่เรารับอีกหนึ่งชีวิตมาเลี้ยงอะค่ะมันคือการต้องดูแลเขาไปตลอดชีวิตจนกว่าอายุขัยเขาจะหมดไป เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีความพร้อมนะคะในระดับหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มีความพร้อมจริงๆแต่อยากเล่นกับน้องหมาแนะนำไปคาเฟ่น้องหมานะคะแนะนำไปคาเฟ่หมาเพราะว่าคาเฟ่น้องหมาเนี่ยเขาก็จะมีหมาหลากหลายสายพันธุ์คุณไปดื่มด่ำตรงนั้นก่อนคุณไป ผ่อนคลายไป relax ที่คาเฟ่หมาก่อนแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองพร้อมจริงๆค่อยไป adapt บ้านมาหรือว่ามาขอกับบูมก็ได้หรือสามารถซื้อได้แต่ต้องมีความพร้อมก่อนนะคะ